ขนมจีนแกงไตปลา มาค่ะ มากินขนมจีนแกงไตปลาด้วยกันค่ะ ไตปลาค่ะ แกงไตปลาค่ะ
วันนี้ก็จะมาเตรียมแกงไตปลานะคะ กินกับขนมจีน
พริกแกงก็จะโขลกเอาเองนะคะ พอดี มีของอยู่ที่บ้านแล้ว แต่ลืมซื้อพริกแกงมาค่ะ ก็เลยโขลกเอาเอง จะเพิ่มเติมก็พริกแกงทั่วไปก็ จะเพิ่มเม็ดพริกไทยนะคะ นี่ค่ะ พริกไทย แล้วก็ขมิ้นค่ะ เพราะว่าอยู่กับคนใต้ คนใต้เขาสอนทำค่ะ ก็เลยลองโขลกแกง ก็เลยลองมาทำพริกแกงเองค่ะ
นี่นะคะ พริกแกง โขลกเอง
ผักที่เตรียมไว้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ มีฟักทอง ถั่วฝักยาว มะเขือ แล้วก็ใส่ ปลาทูนะคะ เดี๋ยวก็จะนำน้ำไตปลาไปต้ม ต้มแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเอากากมันทิ้งค่ะ อันนี้พริกแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็จะขาดหน่อไม้นะคะ พอดีไปตลาดไปหาหน่อไม้ มันไม่มีค่ะ หน่อไม้ต้มก็เลยไม่เอา นี่ค่ะ น้ำไตปลาเราเอามาต้มแล้วนะคะ ต้มให้มันเดือดๆ แล้วก็ค่อยมากรองเอาแต่น้ำค่ะ นี่ค่ะ ต้มเสร็จแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำมันนะคะ ถ้าเราไม่กรองมันจะมีกาก รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พริก แกงที่โขลกไว้นะคะ ก็ลองทำดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกมาอร่อย ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลอง รอชิมตอนมันสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดความเค็มมันออกไป แล้วก็เราก็จะใส่ผักไปเลยค่ะ พอใส่ผักแล้วเราก็จะรอให้ผักสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยนะคะ พอใส่ผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปลาทูลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอใส่ปลาทูเสร็จแล้วเราก็จะให้รอให้ผักสุกสักหน่อย แล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ หม้อแกงเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งให้ฟักทองมันสุกแล้วเราก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะ
นะคะ
เข้มข้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าน้องคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ